สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในช่อง Story Movie และผมมีหนังที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน กับเรื่อง Black Jack เกมเดิมพันคนอัจฉริยะ เบนกำลังนั่งพูดคุยกับผู้ให้ทุนเรียนต่อ เพราะเขาสอบติดแล้ว แต่เขาไม่มีเงินทุนมากพอที่จะเรียนต่อที่นี่ เขาเล่าถึงเรื่องความจำเป็นของทุนนี้สำหรับเขา แต่ผู้ที่จะได้ทุนนี้เรียงความต้องน่าสนใจ แต่เขายังไม่มีความน่าสนใจมากพอ เบนทำงานพาร์ทไทม์อยู่ และในระหว่างนั้นเขาก็พูดคุยกับไมค์เพื่อนของเขา ในเรื่องที่เบนกังวลเกี่ยวกับเรียงความที่จะทำให้เขาได้ทุนเรียนต่อ คืนนั้นเบนไปฉลองวันเกิดกับแม่ พร้อมกับเพื่อนไมค์และแคม ก่อนที่จะกลับบ้าน แม่ก็เป็นห่วงเบน และบอกกับเบนว่าเขาหักโหมเกินไป เกี่ยวกับเรื่องเขียนเรียงความและอยากให้เบนได้สนุกบ้าง ในชั้นเรียน อาจารย์กำลังสอนเกี่ยวกับทฤษฎีของนิวตัน ถึงเรื่องสมการไม่เท่าเทียม และยกตัวอย่างให้กับเบนได้ตอบคำถาม และเขาก็สามารถตอบได้อย่างถูกต้อง ต่อมาเบนและเพื่อนๆ ได้มาเล่นกีฬากันที่โรงยิม และเขาก็ได้เจอกับสาวที่เขาชอบ แต่เขาก็ไม่กล้าจีบ เพราะเธอฮอตมาก คืนวันหนึ่งเบนกำลังนั่งอยู่ที่ห้องสมุด ก็มีชายคนหนึ่งเดินมาหา และบอกให้เบนเดินตามเขาไป เมื่อมาถึงก็เป็นห้องเรียนที่มีคนนั่งกันอยู่มากมาย และพบกับอาจารย์ที่สอนในชั้นที่เขาเคยเข้าเรียน นิกกี้ได้ให้ทุกคนแนะนำตัว เจียน่า ฟิชเชอร์ ชอย จิล ทุกคนอยู่ในห้องนี้ นิกกี้ได้ถามเบนว่าเบนเคยเล่นเกมไพ่ที่เรียกว่าแบล็กแจ็คไหม แต่เบนก็บอกว่าเขาไม่รู้จัก นิกกี้ได้อธิบายวิธีการเล่นให้เบนฟัง พร้อมกับคนอื่นก็ช่วยอธิบายด้วย และคนอื่นๆก็ชวนให้เบนมาร่วมทีมด้วย เพราะพวกเขาจะมีกิจกรรมกันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่เบนก็ปฏิเสธ ก่อนที่จะจากไป เช้าวันหนึ่ง ในระหว่างที่เบนกำลังคุยกับลูกค้าที่ถามราคาของสินค้าทั้งหมด เบนทำให้ลูกค้าอึ้ง เพราะว่าเขาคำนวณราคาทั้งหมดโดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข หลังจากนั้นจิลก็เดินเข้ามาหาเบน และพยายามโน้มน้าวให้เบนเข้าร่วมทีม ในคืนหนึ่ง เบนกลับมาที่ห้องนี้ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งนับไพ่กันอยู่ แต่ไม่มีใครตอบถูก และเบนก็ตอบนิกกี้ ซึ่งคำตอบที่เบนตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้อง หลังจากนั้นเบนก็เข้าร่วมทีมและเขาก็ฝึกวิธีการนับ เบนเล่ากับนิกกี้ให้ฟังถึงเรื่องเหตุผลที่เขาเข้าร่วมทีม เพียงแค่เพราะเขาต้องการเงินไปใช้เป็นทุนการศึกษาเท่านั้น เมื่อครบแล้วเขาก็จะเลิก ทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อจะอธิบายวิธีการต่างๆที่พวกเขาต้องทำในวันนั้น วันต่อมานิกกี้ให้เบนได้ทดลองงานโดยให้ไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อเบนเข้าไปก็เห็นเพื่อนๆของเขา และเบนก็ได้ทำตามวิธีที่ได้เตรียมกันไว้ ไม่นานเขาก็ถูกบางอย่างคลุมหัวและลากไปที่แห่งหนึ่ง เขาตกใจมาก ก่อนที่นิกกี้จะเฉลยและบอกเบนว่าเขาผ่านการทดสอบแล้ว เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์และพวกเขามาถึงห้องพักแล้ว นิกกี้บอกให้ทุกคนปลอมตัว และทุกคนก็เริ่มทำตามที่เตรียมกันไว้ เบนได้เข้าไปนั่งที่โต๊ะที่เคียร่าส่งสัญญาณบอก ก่อนจะเริ่มนับตามที่เคยฝึกมา เวลาผ่านไปไม่นาน เขาสามารถชนะได้เรื่อยๆ จิลเข้ามาปลุกเบนและเอาส่วนแบ่งไปให้เขา ไม่นานนิกกี้เรียกประชุมทีม ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มกันอีกในคืนนี้ เมื่อเบนกลับมาถึงบ้าน เขาก็ไปหาแม่ และแม่ก็เอาเงินให้เบน เพื่อให้ใช้เป็นทุนการศึกษา แต่เบนก็โกหกแม่ไปว่าเขาได้ทุนนี้แล้ว ในระหว่างที่เบนกำลังเก็บเงินไว้ที่ใต้หลังคา ไมล์และแคมมาหาเบนและพูดคุยถึงเรื่องวันหยุดที่ผ่านมา ไมล์ชวนเบนไปที่ร้านแห่งหนึ่ง พวกเขาได้นั่งดื่มกันได้ไม่นาน เบนได้เจอจิลและเข้าไปทักเธอ จึงทำให้เพื่อนของเขาอิจฉามาก เบนและจิลนั่งรถไฟฟ้ากลับด้วยกัน ก่อนที่จะเผลอจูบจิล แต่จิลก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ยังไม่ใช่แบบนั้น ในอาทิตย์ต่อมา พวกเขาก็ไปกันอีกหลายครั้ง วันหนึ่ง เบนเจอไมล์และแคม ทั้งสองเป็นห่วงเบน แต่พวกเขาก็ได้คุยกันแค่แป๊บเดียว เบนและทีมทำเงินได้มากจากวิธีนี้ และทุกคนต่างใช้เงินไปกับการซื้อของแบรนด์เนมและเที่ยวกันแบบสุดๆ จิลและเบนก็ได้จูบกันระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเมา นั่นทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้คือ มีคนที่สังเกตเห็นความผิดปกติของเบน และจับตามองเขาอยู่ในตอนนี้ ในคืนหนึ่งที่พวกเขากำลังทำตามแผน แต่เหมือนฟิชเชอร์จะเมามาก จนทำให้ทุกอย่างพัง และนิกกี้ก็ไม่สามารถยอมรับความผิดครั้งนี้ได้ จึงต้องการให้ฟิชเชอร์กลับบ้าน และมีอีกปัญหาหนึ่ง คือพวกเขาไม่สามารถขึ้นเงินได้ เบนจึงบอกให้นิกกี้ใช้วิธีที่ให้คนอื่นเอาชิปไปขึ้นเงินแทน หลังจากทำได้สำเร็จพวกเขาก็ไปฉลองกัน และในคืนนี้เบนได้มาที่ห้องของจิล และได้ดูวิวสวยๆกันอีกด้วย เบนมาหาไมค์และแคม และเอาชิปมาให้เพื่อจะใส่ในวงจร เพื่อทำให้หุ่นยนต์ในโครงงานของพวกเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ด้วยที่เบนใช้ชิปผิดไซส์ทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาไปอีกหลายอาทิตย์ เพื่อนเขาอีกสองคนโหวตให้เบนออกจากโครงงานหุ่นยนต์นี้ ในคืนหนึ่ง เบนทำพลาดจนแพ้หลายเกมติดต่อกัน พวกเขาเสียเงินไปมากจนทำให้นิกกี้ไม่พอใจ หลังจากนิกกี้กลับ เบนบอกให้ทุกคนทำกันเองโดยไม่มีนิกกี้ เมื่อได้เริ่มทำกันได้ไม่นาน นิกกี้ก็โทรไปแจ้งโค ชายที่คอยตรวจสอบการทำผิดในการเล่นเกมไพ่ และโคก็มาหาเบน และบอกว่าเขานับ ซึ่งสิ่งที่เขานับนั้นมันไม่ถูกต้อง โคได้จับเบนไปและทำร้ายเขา ไม่ต้องการให้เบนทำแบบนี้อีก โคได้บอกเบนว่า เขาตามหานิกกี้อยู่ เพราะนิกกี้เคยทำแบบนี้จึงทำให้โคตกงาน เมื่อเบนกลับมาถึงห้อง ก็เห็นห้องของเขาถูกค้น และเงินทั้งหมดที่เขาเก็บไว้ก็หายไปด้วย และเบนก็ไปเจอนิกกี้ที่ชั้นเรียน ก่อนที่จะได้คุยกันนิดหน่อย หลังจากนั้นเบนไปหาจิวที่บ้านและบอกว่านิกกี้เอาเงินของเขาไปหมด เขาต้องการที่จะเอาคืน และไม่ต้องการที่จะเสียจิวไปอีกคน ในงานประกวดโครงการหุ่นยนต์ ผู้ชนะคือไมค์และแคม เบนเล่าทุกอย่างให้ไมค์ฟัง และขอให้ไมค์ช่วยอะไรบางอย่าง ในงานดินเนอร์ของคณาจารย์ เบนได้ขอโอกาสกับนิกกี้ ร่วมธุรกิจกันอีกครั้ง และขอให้นิกกี้มานับด้วย เพื่อจะทำให้ได้ผลตอบแทนมหาศาล เมื่อถึงวันที่เขาไปลาสเวกัส พวกเขาได้ร่วมกันทำตามแผน และได้ชนะเรื่อยๆ ทั้งเบนและนิกกี้ ไม่นานโคก็วิ่งมาไล่ตามพวกเขาไป ก่อนที่นิกกี้จะบอกให้เบนแยกกันวิ่ง และเก็บชิปไว้ที่เขา นิกกี้วิ่งหนีออกมาได้และได้ขึ้นรถหนีไป แต่สิ่งที่เขาพบคือ ในถุงไม่ใช่ชิป เบนได้ทำสัญญากับโคโดยให้เบนล่อนิกกี้มา และที่เหลือโคจะจัดการเอง เบนและเพื่อนได้วางแผนสลับถุงชิปไว้ก่อนแล้ว นั่นทำให้นิกกี้ได้ถุงที่เป็นของปลอมไป เมื่อเบนกับจิลหนีออกมาได้ก็เจอกับโค แต่โคก็ต้องการถุงชิปนั้น เบนไม่มีทางเลือกและจำเป็นต้องเอาให้ไป แต่ว่าเบนรู้ว่าเพื่อนของเขาก็เก่งเหมือนกัน ทั้งไมค์และแคมก็สามารถนับได้เหมือนกันและพวกเขาก็ได้ชิปมามากมายในวันนั้น ท้ายที่สุดแล้ว เบนกับจิลก็เป็นแฟนกัน และเบนก็สามารถตกลงกับโคได้ เบนโกหกแม่แต่เขาก็บอกความจริง แต่แม่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม ในปีการศึกษาสุดท้าย เบนได้เข้าร่วมทีม เรียนรู้ทักษะใหม่ และไปลาสเวกัสถึง สิบเจ็ด ครั้ง เขาใช้มันและทำเงินได้มากมายโดยการนับไพ่และโดนปล้นไปสองครั้ง เบนกลับมาหาชายคนเดิมอีกครั้ง และเล่าเรื่องราวประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาเจอมา จนทำให้ชายผู้ที่จะให้ทุน อึ้งถึงกับปากค้างกับเรื่องที่เขาเล่า เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจ หรือแชร์ให้กับเพื่อนๆชมกันได้นะครับ หากมีความเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ